การตั้งอาณานิคมของมนุษย์บนดวงจันทร์จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ดวงจันทร์คือเพื่อนบ้านที่ใกล้โลกที่มนุษย์เคยไปถึงมาแล้ว และในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ แนวคิดการสร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง ทั้งในเชิงวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจ และความมั่นคงทางอวกาศ คำถามสำคัญคือ มนุษย์สามารถสร้างบ้านหลังใหม่บนดวงจันทร์ได้จริงหรือไม่สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทั้งช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และคอมเมนต์พูดคุยกับดาวลูกเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ด ให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีก สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกช่อง เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาท เพื่อสนับสนุนทีมงานดาวลูกเป็ดหรือกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอ เพื่อส่ง Super Thanks ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ ดาวลูกเป็ดขอขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนจากทุกท่านหนึ่ง ในเร็วๆนี้จะมีการไปตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ได้อย่างไร ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ หลายประเทศวางแผนกลับไปบนดวงจันทร์ โดยเริ่มจากการส่งมนุษย์และหุ่นยนต์ไปสำรวจพื้นที่สำคัญ เช่น ขั้วใต้ของดวงจันทร์ ซึ่งคาดว่ามีน้ำแข็งอยู่มาก น้ำแข็งนี้สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำดื่ม ออกซิเจน และเชื้อเพลิงได้ ระยะเริ่มต้นจะไม่ใช่เมืองบนดวงจันทร์ทันที แต่จะเป็นสถานีวิจัยถาวร คล้ายกับสถานีอวกาศบนโลกโดยอาจจะมีนักบินอวกาศผลัดเปลี่ยนไปอยู่ทีละ สี่ถึงสิบ คน และใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น โมดูลที่พักพิงแบบพองตัวได้ ระบบรีไซเคิลน้ำและอากาศ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กสอง ปัจจัยที่ต้องเตรียมตัวเพื่อตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ การอยู่อาศัยบนดวงจันทร์มีความท้าทายหลายประการ ได้แก่ บรรยากาศเกือบไม่มี ไม่มีอากาศหายใจ ต้องสร้างระบบปิดสำหรับอากาศและแรงดัน อุณหภูมิสุดขั้ว กลางวันสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนกลางคืนลงต่ำถึง ลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสต้องสร้างที่พักพิงที่ควบคุมอุณหภูมิเพื่อรักษาชีวิตนักบินอวกาศไว้ รังสีคอสมิก และรังสีจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ไม่มีสนามแม่เหล็กป้องกันเหมือนบนโลกของเรา ต้องใช้วัสดุกันรังสี หรือสร้างฐานใต้ดินเพื่อป้องกันรังสี ฝุ่นดวงจันทร์มีความคมและเป็นอันตรายต่อปอดมนุษย์และเครื่องจักรเป็นอย่างมาก ต้องมีระบบกรองและป้องกันอย่างดี เพื่อไม่ให้ฝุ่นดวงจันทร์หลุดเข้ามาในเขตอาศัยได้ การขนส่งและทรัพยากรก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญ เราต้องพัฒนาเทคโนโลยีใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นที่มี เช่น การสกัดน้ำจากน้ำแข็ง การสกัดออกซิเจนจากน้ำแข็ง การรีไซเคิล เพื่อลดการขนส่งสิ่งของจำเป็นจากโลกไปดวงจันทร์ สาม โครงการที่กำลังทำเพื่อไปตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ โดยปัจจุบันมีหลายโครงการสำคัญสำคัญเช่น โครงการอาร์ทิมิสของนาซา สหรัฐอเมริกา มุ่งส่งมนุษย์กลับไปดวงจันทร์ภายในปี สองพันยี่สิบหก และสร้างฐานถาวรที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์ โครงการลูน่าเกตเวย์ การสร้างสถานีอวกาศโคจรรอบดวงจันทร์ ใช้เป็นศูนย์กลางขนส่งและทดลองก่อนไปตั้งฐานด้านล่าง โครงการฉางเอ๋อของประเทศจีน จีนส่งยานสำรวจหลายลำ และตั้งเป้าให้มีมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ภายในปี สองพันสามสิบ รวมถึงการสร้าง International Lunar Research Station หรือ ไอ แอล อาร์ เอส โครงการจันทรายานของอินเดีย เน้นสำรวจและหาข้อมูลเกี่ยวกับน้ำแข็งที่ขั้วใต้ เพื่อใช้วางแผนในอนาคต ภาคเอกชนเองเช่น SpaceX และ Blue Origin ก็กำลังพัฒนายานขนส่งเช่น Starship และ Blue Moon เพื่อขนมนุษย์และอุปกรณ์ไปยังดวงจันทร์อีกด้วย สี่ ความเป็นไปได้และความยากง่ายในการทำภารกิจ ความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงและเทคโนโลยีการขนส่ง และการสำรวจพัฒนาเร็วขึ้นก้าวหน้าไปอย่างมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ทำให้เราจะได้เห็นมนุษย์กลับไปดวงจันทร์อีกครั้งภายในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ความยากคือ ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล หลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ และความท้าทายเรื่องรังสี อุณหภูมิที่สุดขั้ว และการดำรงชีพระยะยาวบนดวงจันทร์ อุปสรรคหลักๆ ไม่ใช่แค่ด้านเทคโนโลยีหรือเทคนิค แต่รวมถึงการร่วมมือกันทางการเมืองระหว่างประเทศ และการจัดการทรัพยากรให้ลงตัวที่สุดอีกด้วย ห้า จุดประสงค์ในการไปตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ คือจะใช้เป็นฐานทดลองก่อนเดินทางไปดาวอังคาร เสมือนสถานีพักเติมเชื้อเพลิงก่อนเดินทางต่อไปดาวอังคารในอนาคต การใช้ทรัพยากรเช่น น้ำแข็งเพื่อผลิตเชื้อเพลิงจรวด ช่วยให้เราสามารถแวะเติมเชื้อเพลิงได้ โดยไม่ต้องขนส่งเชื้อเพลิงจากโลกเพียงอย่างเดียว การศึกษาวิทยาศาสตร์และธรณีวิทยาของดวงจันทร์ก็เป็นผลพลอยได้ในการสำรวจภารกิจในครั้งนี้อีกด้วย การสร้างเศรษฐกิจอวกาศใหม่ๆ เช่น การท่องเที่ยวอวกาศ ในอนาคตอาจมีการซื้อตั๋วขึ้นไปเที่ยวบนดวงจันทร์ หรือการทำเหมืองแร่บนดวงจันทร์ เพื่อขุดเอาทรัพยากรกลับมาใช้ รวมไปถึงความมั่นคงและการแข่งขันด้านอวกาศของนานาชาติ เรียกได้ว่าใครไปตั้งอาณานิคมได้ก่อน ก็สามารถจับจองพื้นที่บนดวงจันทร์ได้ก่อนเขาก่อนใคร เพราะพื้นที่นอกโลกนั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของ และ หก ในประวัติศาสตร์มนุษย์เคยไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้ว โครงการอพอลโลในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ของสหรัฐอเมริกา เคยส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ หก ครั้ง นับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราต้องการไปที่นั่นอีกครั้ง และครั้งนี้เราจะต้องไปตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ให้ได้ การสร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความฝันอีกต่อไป แต่เป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้จริงในศตวรรษนี้ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความร่วมมือระหว่างประเทศ มนุษย์อาจจะได้เห็นสถานีถาวรบนดวงจันทร์ภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ซึ่งจะเป็นก้าวแรกสู่การเป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยได้หลายที่นอกจากบนโลกของเราเพียงเท่านั้น